เอาละครับ สวัสดีผู้รอดชีวิตทุกคนนะครับ วันนี้อยู่ด้วยกันกับผม SmartMonkey นะฮะ และคลิป Pokemon Go เช่นเคยนะครับ สำหรับใครยังไม่กดถูกใจ subscribe รบกวนกดให้ด้วยนะครับ กดแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะ มาครับทุกคนครับวันนี้นะฮะเรามาเคลียร์ Event กันนะครับผมโอ้โหมีคนเปิดน้ำหอมเต็มเลยนะทำอะไรกันเนี่ยวันนี้ นี่นะครับผมเป็น Event ที่เราซื้อมานะครับผมนี่นะ Taken Treasure นะครับผมต้องตี Rocket นะแล้วก็โยนบงโยนบอลจับมอน spin เสานะฮะหน้าแรกอันนี้นะครับเป็นการปั่นใช่ไหมสิบอันนะครับผมจัดการลูกกระจอกห้าคนนะแล้วก็ Mega Throw ยี่สิบ ครั้งนะครับผมนะและแน่นอนนะก่อนจะไปกันมากกว่านี้นะหากต้องการเติมเกมและต้องการความคุ้มค่าจะจัดทำไงดีครับ
มีบริการเติมเกมโปเกมอนโกนะครับผมคุ้มค่ากว่าเติมเองแน่นอนนะครับหากใครมีปัญหาเรื่องการเติมเกมไม่ได้นะครับหรือรู้สึกว่าเติมแล้วยังไม่คุ้มค่ามากพอนะครับผมสามารถติดต่อเพจตามรูปที่แสดงนี้ได้เลยนะครับผมแคปจอนี้แล้วไปแจ้งได้เลยนะได้ราคาคุ้มค่ากว่าที่เติมเองแน่นอนครับรีบเติมและมาตีบอสลุ้น Shiny และเกลือไปด้วยกันนะครับ
มาทุกคนครับผมนะนี่นะครับผมการที่เราจะมี quest เมื่อกี้นะคือต้องซื้อนะครับผม <laughs> คืออันนี้นะฮะจะได้ท่า pose ด้วยนะครับผมนะขายท่า pose พร้อม quest ในราคา เก้าสิบเก้า บาทนะครับผมนะเหลือเวลาอีกไม่กี่วันจะหมดแล้วนะครับผมโอ้แล้วเดี๋ยวนะเครื่องผม bug รัวๆมอนเป็นแสงอยากจะเป็นแสงสีฟ้าแล้วออฟตับจะเข้าจังเลย <laughs> ต้องหมุนเสาสิบอันใช่ไหมอันหนึ่งนะครับผมเพิ่งเอากระเป๋ามานะชิลนะแต่กระเป๋ามอนไม่ชิลนะครับสองเอ่อต้องฟักไข่มี quest ด้วยนะฮะสามนะฮะซัดไปเลยดีกว่านะครับผมว่านะครับผมตัวนี้ใช้ Tangle with Us โอ้เปลี่ยนมอนหรือยังนะไม่รู้ตัวอะไรนะครับถ้าเป็นหญ้าน่าจะต้องออกอ่าใบไม้ยิงด้วยอ๋อแต่ไม่เป็นไรดูอ่อนแอนะฮะ อืม โอเคถ้าตัวอื่นอาจจะไม่อ่อนแอด้วยอะดิโอเคได้อยู่เหล็กหญ้านะครับโอ้โหใช้ท่านี้เลยนะครับผมท่าหมัดของเรานะฮะอันนี้เป็น quest ที่ขายอ่ะเออปีนี้เป็นปีแห่งการขายของจริงๆ <laughs> ธีมของ Niantic ปีนี้คืออะไรครับผมคือการขายของนะฮะ <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงเลยนะครับผมโอ้โหตั้งแต่ต้นปีเลยใช่ป่ะปกติเกมอื่นใช่ไหมมันคือ Battle Pass ใช่ไหมครับผมอันนี้คือ Monthly Pass เลยนะแต่ถามว่าไม่ซื้อได้ไหมก็ได้แหละแต่เรามันคนเล่นไงเออเรามันคนเล่นเราก็ต้องซื้อใช่ไหมเดือนละเก้าสิบเก้าบาทขายทุกเดือนเลยนะเว้ยเกมอื่นบางทีสามเดือนใช่ไหมฮะแต่พูดอย่างนั้นก็ไม่ได้นะเออผมก็เดินไปเปรียบเทียบกับเออ Battle Pass ของ Overwatch สองใช่ป่ะจริงๆ Summoner War ก็ขาย pass แค่เดือนละครั้งเองแพงกว่านี้อีกนะฮะ <laughs> คือตอนนี้เริ่มแล้วครับผมเริ่มแบบเป็นเป็น pass แล้วนะอันนี้หมุนได้ต่อนะครับเวลาเราตีบอสเสร็จนะครับตีลูกกระจอกนะครับผมสิบเสาก็ไม่ใช่เรื่องยากเลยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมต้องโยน curve ใช่ไหม curve ธรรมดาใช่ไหมโอเคยี่สิบ curve โทนะครับผมเนี่ยโยนไปเลยนะครับใช้วันนี้แหละนะครับมีอยู่ หนึ่งพันสองร้อย ลูก <laughs> ไม่ติดบ่อยๆก็ดีนะครับผมเออจะได้โยน curve ครบยี่สิบลูกไปเลยนะฮะหลุดไปเลยนะครับ <laughs> ชอบกระเป๋าจะไม่พอใช้อีกแล้วครับผมเดี๋ยวถึงเวลาที่ผมต้องเคลียร์ของว่างแล้วนะฮะ อู้รางวัลไอ้นี่เสร็จพอดีนะครับรายสัปดาห์นะจมังโอนะครับผมโยนยี่สิบ curve Rocket ห้าคนใช่ไหมนะ sprint สิบเสานะตรงนี้มีอีกสองนะครับผมช่วงนี้ Rocket จะเกิดเยอะนะครับเป็น Rocket Takeover ใช่ไหมฮะแต่แต่แต่ผมนึกว่า quest ท่านซากากิจะมาแบบปกตินะมันคือมาใน Timeless Travel quest หน้าเท่าไหร่ไม่รู้ <laughs> แล้วผมเพิ่งถึงหน้าสี่ทุกคนหน้าสี่หน้าห้าชีวิตยังโหดร้ายเลยนะครับโอ้ก็เลยอัดช้านะครับผมรอบนี้นะเออตอนแรกว่าวันนี้จะมาอัดสองคลิปเลยนะแต่ว่าผมก็ถามน้องเอ้ยทำไมผมไม่เจอ quest ซากากิต้องซื้อหรอนะฮะไม่ใช่ครับผม quest คือหน้าแบบหลังๆของ Timeless Travel <laughs> ผมไม่ได้ทำ quest เลยทุกคนโคตรแย่แล้วตอนนี้ติด quest อะไรทุกคนนะ Timeless Travel ติด quest ให้ฟักไข่สามใบแล้วก็เดินสิบโลนะฮะเสร็จพรุ่งนี้นะวันนี้ก็คงจะไม่ได้อัดนะครับผมเดี๋ยวค่อยมาอัดวันอาทิตย์ที่มาถ่าย Community Day เลยแล้วกันนะครับผมยังไงก็เรียนเชิญทุกคนนะครับผมนะล่วงหน้าเลยนะฮะ Community Day นะครับวันอาทิตย์ที่สี่นะครับเวลาบ่ายโมงครึ่งนะครับผมนะมาเจอกันได้นะครับที่มอทนะมหาลัยธรรมศาสตร์ที่ผมเล่นอยู่วันนี้นะฮะเรามาเล่น Community Day ของ Lucky ไปด้วยกันนะครับผมน้องอุ้มไข่ของเรานะครับผมนะเจอกันที่นี่บ่ายโมงครึ่งลงทะเบียนนะถ่ายรูปหมู่นะแล้วก็ทำกิจกรรมรับของกันนะครับผมนะรอบนี้ item exclusive ก็เปลี่ยนไปเล็กน้อยนะครับผมนะใครจะมาเล่นนะอยู่ย่านย่านนี้นะอยู่อะไรอ่ะอยุธยานะฮะเอออยู่ปทุมธานีนะผมนะเรียนเชิญนะฮะอ่านครนายกก็ได้เนาะเรียนเชิญที่นี่เลยนะฮะผมขอเรียนเชิญมาเล่นด้วยกันนะครับ เออแป๊บแป๊บเออโอเคมาเล่นด้วยกันที่มอทอนะครับผมนะเออเราจะได้สนุกไปด้วยกันนะครับมีกิจกรรมมีของแจกเหมือนเคยนะครับผมนะใครว่างขอรบกวนมาด้วยนะฮะ <laughs> โอ้โหวันนี้ไอเห็ดนี่เยอะจังเลยไอ้น้องเห็ดเต็มไปหมดเลยมันมี Shiny ยังเนี่ยผมหมุนให้ครบสิบเลยแล้วกันนะฮะกระเป๋าเต็มสักงั้นนะครับผมขนาดขยายกระเป๋ามาแล้วนะมันเต็มได้อย่างไรเนี่ยเต็มอะไรก่อนกล้วยเหรอเอากล้วยทิ้งไปเหลือห้าใบพอนะฮะไปโดน cancel เหรอเนี่ยสามใบอ่ะไม่เป็นไรเหลือสี่สิบช่องนะครับผมวันนี้เขาทำอะไรกันนัดทำกิจกรรมกันเหรอฮะเปิดน้ำหอมกันเยอะเลยครับผมสุดยอดเลยครับเออไม่เห็นคนเลยนะแต่ไม่รู้นัดทำอะไรกันหรือเปล่าแต่มีน้ำหอมเต็มเลยครับเราหมุนครบสิบแล้วนะอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตตี Rocket อีกสองตัวสามตัวสักคู่หนึ่งนะฮะเดี๋ยวเจอกันตอนหน้าต่อไปเลยแล้วกันนะครับผมมันแค่ตี Rocket เองนะฮะ มาทุกคนครับตัวสุดท้ายนะครับผมของแก๊ง Rocket นะแล้วพอดีผมเดินมานะมีการหมุนเสาจับมอนเรียบร้อยแล้วนะฮะผมเพิ่งสังเกตว่าวันนี้มันเป็น Spotlight Hour นะครับผมไอเห็ดมันเลยเกิดเยอะเป็นพิเศษนะ <laughs> โอ้ผมก็เอ๊ะทำไมวันนี้มีแต่น้องเห็ดน้องเห็ดน้องเห็ดแล้วเขาเปิดน้ำหอมกันทำไมนะอันนี้โอเค get แล้วนะเป็น Spotlight Hour นั่นเองนะครับผมแล้วใช้ท่าอะไรโอเคนึกว่าจะใช้ท่าน้ำตายแน่นอนนะถ้าอย่าดองใช้ท่าน้ำเนี่ยเรียบร้อยนะฮะตัวแรกชิวนะครับผมนี่นะฮะ มาเรียบร้อยตัวที่สองลัดตายอย่างไวน้องอย่างบางนะ ตัวอะไรเอ่ยฟูดินนะครับโห ไม่ต้องใช้ท่าหนักเลยนะเนี่ยเออเพราะว่าขี้เกียจควงนะครับผม <laughs> เรียบร้อยไปเลยนะครับผมชิวๆน็อกไปซะฟูดินไม่ใช่ยูเกลเลอร์นะยูเกลเลอร์ร่างสองโอเคไปเดี๋ยวเราไปหน้าต่อไปกันนะครับดูซิให้ทำอะไรนะครับผมนี่เรียบร้อยแล้วเนาะอย่าดองตาแดงก่ำร้องไห้แน่ๆโอเคครับผมหน้านี้นะครับผมเราเสร็จแล้วนะได้ที่ฟักไข่หนึ่งอันบอลนะครับแล้วก็เจออะไรเอ่ย น้องปลาปลาหลากสีเฮ้ยกระโดดได้ด้วย <laughs> ปลากระโดดได้ด้วยจัดไปครับผม โอ้เกือบดีเลยนะครับเนี่ยหน้าต่อไปเราทำอะไรแล้วรางวัลกันก่อนนะมีทั้งหมดสี่หน้านะครับผมต้องทำ quest ทั้งสี่หน้าเลยนะผมดูมาคร่าวๆแล้วว่าทำวันเดียวเสร็จได้นะครับจับยี่สิบตัว transfer ยี่สิบห้าตัวแล้วก็ซัดอีกห้านะครับผมประเด็นคือให้เราซัดเนี่ยรัวๆเลยนะฮะซัด rocket รัวๆเลยหนึ่ง สอง สามไล่ทิ้งไปถึงน้องพวกหมูน้ำแข็งได้ไหมสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดนับทำไมข้างล่างก็มีจะบ้ากระมังขอแค่ไม่ใช่ตัว เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์ เอส นะครับผมทิ้งหมดนะน่าจะเป็นน้องปลาเหมือนเดิมนะครับผมคิดว่านะอ่าไม่ใช่น้องกุ้งเกงในไม่ใช่นี่น้องกุ้งเกงหลุดตูดนะฮะไม่ใช่น้องกุ้งเกงในนะนั่นมันวิดีชัมใช่ไหมตัวนี้ จับยี่สิบห้าตัวนะครับผมแล้วก็ซัด rocket อีกนะโอ้โหยี่สิบห้าตัวนี้ผมจับแป๊บเดียวนะจับยี่สิบเองเหรอสักครู่หนึ่งนะครับผมขออนุญาตจับแบบไวๆนะครับผมแล้วก็ไปดูหน้าต่อไปกันเลยแล้วกันนะเรามาดูกันรางวัลรางวัลเนาะอาจจะไม่ได้ตี rocket ให้ดูทุกตัวนะจริงๆวันนี้ว่าจะมาอัดสองคลิปแต่ว่า <laughs> ซาคากิยังไม่ได้ทำเลยครับอีกยาวไกลเลยทุกคนนะไม่รู้จะได้อัดเมื่อไหร่นะแต่ต้องรีบทำแล้วทุกคนนะบางคนอาจจะรอนะเอออาจจะรอ <laughs> สักครู่นึงนะเดี๋ยวเจอกันนะขออนุญาตจับก่อนนะยี่สิบตัวนะครับผมนะเออ quest มันประมาณนี้นะฮะสำหรับอันนี้นะครับ มาครับทุกคนครับผมผมจับจะครบแล้วนะแล้วก็ถึงเวลาสมควรสักทีนะในการเปลี่ยนท่าไอ้ก๊อตผมนะก๊อตไหนวะโอเคท่านี้ใช่ไหมเปลี่ยนอ่า item charge ที เอ็ม เปลี่ยนท่า crunch นะครับเปลี่ยนจนกว่าจะได้อูท่อสวิง ไม่เอาเปลี่ยนท่าธรรมดาได้ใช่ไหมอันนี้นะครับผมโอเคนะครับท่ามันดีกว่าเยอะนะถึงเวลาเปลี่ยนสักทีนะผม <laughs> To the ground นะครับน่าจะเป็นแบบว่าใช้ดินนะครับผมเราจะใช้มอนน้ำนะครับในการจัดการเขาไม่น้ำก็พืชนะฮะโอเคไคโอก้าน่าจะจัดการอยู่อยู่แล้วนะครับผมเป็นเรื่องธรรมดาของบอสเทพ <laughs> จัดเต็มเลยนะตัวนี้นะครับ ดีนะมันไม่กล้าใส่มันโอ้โหแพ้คูณสองอย่างนี้นะครับยิ้มเลยนะครับผมใส่ฮอนใส่ดอนใส่ฮอนใช่ไหมแล้วก็โอ้โหมันไม่แพ้ดิตัวนี้ไม่เป็นไรใช้ความแรงอัดมันแทนนะฮะจัดไปครับผมเอื้อเรียบร้อย เอาไม่ตายด้วย น้องปลาดุกชนเขื่อนล่างสองผมบังอาจมากเออในทำให้เทพดูแย่ <laughs> โธ่เอ้ยไม่ตายเฉยเกินไปนายก็อึดเกิน ดิวเบอร์ชื่ออะไรวะ จำชื่อไม่ได้ร่างสองมัน X Cardil อ่ะชื่อญี่ปุ่นชื่ออะไรวะเฮ้ยผมยังไม่ได้โวอ๋อมันเป็น Shadow นะฮะเนี่ยเห็ดเยอะเลยนะครับผมอีกสองคนนะอ่ะสักครู่นะครับผมซัดก่อนนะอีกสองคนนะเดี๋ยวเจอกันตอนจบหน้านี้นะครับผม มาครับทุกคนครับผมอ่ะมืดหน่อยนะฮะมันมืดแล้วอะ <laughs> ช่วงเนี่ยเสร็จพอดีนะครับผมเราอาจจะผ่าน quest กันได้ไวๆนี้แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าบอสผมน่าจะยังไม่ถึงห้าสิบอ่ะอีกยาวไกลอ่ะต้องมานั่งดูอีกก็จะเอาตัวไหน <laughs> ห้าสิบป่ะถ้าจะไม่ผิดคือห้าสิบคนนะครับผมสำหรับมินิบอสเนาะคลิปอโลเซล่านะครับผมพยายามจะหาแสงไฟที่มันสว่างหน่อยแต่ผมว่าอันนี้ไม่พอหรอกนะฮะเหลืออีกนิดนึงนะจะหมดเวลาแล้วนะครับผมนี่นะฮะหน้าสองจากสี่ขึ้นหน้าสามกันนะครับผมให้เราทำอะไรปิดเปิดหนึ่งทีเพราะว่ามัน bug นะยังไม่มามัน bug นะฮะมาหรือยังยังไม่มาจับสักตัวเพื่อ refresh <laughs> เออวันนี้มันคูณ Stardust ด้วยนะทุกคนใช่ไหมหนึ่งพันนะครับผมจับตัวหนึ่งนะฮะเยอะมากๆเลยนะครับผม หนึ่งพันนี่เยอะนะ <laughs> สิบตัวหมื่นนะเว้ยมาแล้วมั้งโอเคครับผมสามสิบ เคิร์ฟโท Rocket อีกสิบโอ้โหสิบเลยเหรอ Shadow Pokemon ห้าตัวนะขออนุญาตวับวับไปเลยแล้วกันนะครับผมนะสามสิบตัวนี่ถ้าทำใน Event นี้ก็อาจจะทันแต่ว่าช้าไปหน่อยว่ะจะหมดเวลาแล้วเหลือห้านาทีเองนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตตี Rocket นะผมจับ Shadow มันจับได้อยู่แล้วเนาะเมคเคิร์ฟโทสามสิบครั้งสักครู่หนึ่งนะครับผมขออนุญาตเร่งแป๊บหนึ่งเร่งแป๊บนะเออนะครับมันเดี๋ยวมันจะไม่ทันนะมันมืดเกินไปแล้วนะครับผมนะ มาครับทุกคนครับผมตัวสุดท้ายสำหรับตัวที่สิบนะครับผมโคตรนานเลยฮะประมาณครึ่งชั่วโมงครับผมในการไล่ตีสิบตัว Rocket นะไม่ยากนะครับแต่ว่ามันเสียเวลานะแต่ว่าโชคดีที่ว่าผมมาใน Event ที่ Go Rocket มันบุกยึดนะฮะนะตอนนี้นะทุกคนฮะ Rocket มันจะเกิดเยอะเนาะแล้วก็ที่สำคัญเลยคือว่าเราจะสามารถเปลี่ยนท่ามอน Shadow ได้นะครับผมนะนะ Event แบบนี้นะครับใช่ไหมใช่สิเออผมอ่านมาไม่ผิดหรอก Go Rocket เยอะนะก็เกิดเยอะมากเลยเกิดทีสุดๆเลยนะครับผม Solar Beam อีกตัวหนึ่งตัวอะไรเอ่ยโอ้โหเหล็กพืชตีไม่เข้าครับโอ้โหน่ากลัวจังเลย <laughs> น่ากลัวจริงนะเนี่ยไม่มีตัวไหนผมตีเข้าเลยผมไม่ได้เอามาเลยใครจะไปคิดว่าจะเอาไอ้นี่ออกมาน้ำเหล็กนะฮะ โอ้โหไม่เข้าก็แรงอยู่แรงอยู่นะน่าจะน็อกนะครับบานะผมนะแล้วก็เอาไลโคมาปิดก็ได้เนาะไลโคตีเหล็กไม่เข้าป่าวะเข้าอยู่แบบปกติอยู่ใช่ไหม นี่นะสิบแล้วนะแล้วก็ Rocket ขาดอีกแค่ห้าคนนะครับผม บับลอชนะครับโอเคมาดูด้านสุดท้ายกันเอ๊ะถ้าจำไม่ผิดมันรับรางวัลนะ เออ แล้วเขาจะให้ไอปลาเมื่อกี้ตัวเดียวนะฮะโอ้โหมาตาโดกัสครับผม อืมโอเคถึงอยู่ <laughs> ไม่ถึงผมเจอเทคนิคใหม่แล้วนะฮะแต่ว่าเสี่ยงสูงมากนะครับผม เออแต่ก็ทำได้แต่ว่ามันเสี่ยงเกิน <laughs> ไม่ดีครับผมหน้าสุดท้ายขอรับรางวัลได้หรือไม่เออจะได้กลับแล้วนะฮะ <laughs> มายุงตอมแล้วเนี่ยเยอะด้วยแล้วสู้ด้วยนะถ้าไม่เดินนี่คือโดนเลยฮะเออเมื่อไหร่จะมาครับผมต้องเข้าไปจับมอนตัวหนึ่งเหมือนเดิมปะโอ้โห transfer สามสิบ Rocket อีกสิบ Purify อีกสิบตัวโอ้โห งานหยาบนะฮะหยาบจัดๆเลยนะครับผมเออสักครู่นะฮะ <laughs> ระหว่างนี้เรามา Purify ตัวที่ยังไม่เคยมีกันนะฮะเออสังเกตได้ไงว่าไม่มีนะก็นี่แหละครับผมตัวที่ยังไม่เคยแปลง Shadow ครับผมยังไม่เคย Purify แน่นอนนะเออเปิดเด็ก Purify กันไปด้วยนะครับสิบตัวก็สิบตัวไม่เป็นไรอันนี้ยังนะฮะเออไปจัดไปนะครับ Purify ให้หมดเลยจริงๆแล้วถ้าใครงกดัดนะครับผมนะให้เก็บนกนอนหนูกับตัวกระจอกงอกง่อยนะเวลาตีมานะมันจะใช้แค่พันดัดเนาะแต่ณจุดนี้ผมไม่แคร์ครับผมผมตัวไหนไม่มีผม Purify โอ้ ผมติดดาวไว้แล้วถ้าตัวนี้เพียวจะสักเก้าสามมั้งนะฮะทุกคนแต่มันก็ไม่มีประโยชน์ป่ะวะน้องหนาว เพียวเลยจริงๆพวกนี้เราควรจะเก็บไว้ตอน อีโวเว้ยเพียวเสร็จแล้วต้อง อีโวไงไม่งั้นเดี๋ยวผมจะผืนทิ้งนะฮะตัวนี้ก็ยังไม่เพียวหรอเนี่ยไลฮอนด้วยครับผมเมื่อกี้ผมเห็นอยู่นะฮะยังสงสัยอยู่เลยว่าไลฮอนนี่เพิ่งมาเหรอเนี่ย เออต้องตี Shadow นี่ว่าตรงนี้มี Shadow ให้ตีปะเพียวที่หลังแล้วกันนะตี Shadow ก่อน <laughs> โอ้ยมีสองคนเลยโอเคซัดสักครู่นะฮะโอ้โหอีกสิบตัวเลยอ่ะไอทิ้งสามสิบตัวไม่เท่าไหร่แล้วครับ normal ใช้ตัวไคลิกี้นะครับตีได้นะครับผมโอเคอายาชิชิหรือชื่ออะไรนะอายาชิชินั่นมันอีกร่างหนึ่งปะโอ้โหแล้วแพ้ normal doesn't mean weak จริงๆแพ้เฉยเลย <laughs> จะบ้ากันละมัง โอ้สองตัวเลยอ่ะ ไม่ใช่โคลัตต้าหรือลัตตาต้าโคลัตต้าหรือลัตต้าเออลัตตาต้ามันชื่ออังกฤษนะฮะ หมีน้องหมีชื่ออะไรวะจำไม่ได้นุยกูคุมะมันอีกตัวหนึ่งใช่ไหมโอเคเรียบร้อยถ้าได้น้องกวางมาผมก็น่าจะยังไม่มีปะใช่แหละน้องกวางน่าจะตัวใหม่ด้วยนะครับผมผมบอกเลยว่าวันนี้วันเดียว quest mini rocket ผมเรียบร้อยไปแล้ว <laughs> จะเรียก mini rocket ทำไมวะเออลูกกระจอก rocket แล้วก็ mini boss ใช่ไหมนี่ไม่มีชัวร์ผมว่านะเพียวเลยแล้วกันนะครับผมเออเดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่องทิ้งอะนะฮะแล้วก็ตรงนี้อีกตัวหนึ่งใช่ไหม rocket นะแล้วเดินวนไปเนี่ยทุกคนผมสังเกตแล้วผมวนไปเนี่ยก็ได้อยู่นะสิบตัวเมื่อกี้นะครับแต่ว่าก็ถือว่าครึ่งชั่วโมงอยู่นะเอาเรื่องอยู่นะฮะเอาเรื่องอยู่จัดไปครับผมมาทอนแทงเกิลวิดอัดนี่มันบางทีมันก็ใช้ธาตุพืชใช่ไหมโอ้โหแล้วเลือดแค่นี้ทำไมไม่ใช้ยาเล็กเอาเนี่ยไม่เอาชัวร์นะฮะแล้วก็เรียงตาม ซี พี ไฟโซล่าบีไม่ใช้เหล็ก ตีพืชไม่เข้าฮีทานอ่าได้ตัวนี้ฮีทานแมลงตีพืชเข้านะแล้วก็ท่าชาร์จเป็นท่าไฟนะครับผมเอามาดิแชมป์มาก่อนนะนี่เป็นพืชใช่ไหมฮะโอเคเอาฮีทานมาเลยนะครับแมลงตีพืชเข้านะผมแมลงกินใบไม้ <laughs> จำอย่างนี้จำอย่างนี้เออแมลงกินใบไม้ไม่ต้องใช้มั้งท่าชาร์จ โอเคหูทับท่านี้บอกเลยว่าไวนะ Bug Bite นะโอ้โหคูณสองไปดิ ถึงแม้ว่าแมลงจะตีไม่เข้าแต่นายเป็นพืชกันเหล็กนะฮะเหมือนฮัตซ้ำเลยตัวนี้นะครับผมโดนไปน่าจะตาย ฟึ่มนะครับผมทีเดียวนะฮะโอ้ตัวนี้แมลงตีเข้าคูณสองเหมือนกันหรือเปล่าเอ๊ะ Dark แมลงตีเข้าหรือเปล่าไม่น่าเข้านะน่าจะปกตินะครับแต่ว่าเราตีพืชเข้าไงแมลงมันตีจิตได้ใช่ไหมเออนะฮะถ้ามันมีเยอะอ่ะเออจำยังไม่ค่อยถูกเลยเนี่ย โอ้ยรอบนี้ starter มาเต็มเลยนี่ว่าน่าจะมาครบทุกตัวนะอ่ะขออนุญาตประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับเอา Purify ไปแล้วว่าเคยมีแล้วทุกคนโอ้แล้วสามพันเลยอ่ะขออนุญาตนะครับขออนุญาตเดินหา Rocket ก่อนนะตรงนั้นอีกสองคนนะครับอ่ะสักครู่นะเดี๋ยวเจอกันตอนจบเลยนะครับทิ้งสามสิบตัวไม่ต้องดูหรอกเนาะ Purify ก็ Purify ให้ดูแล้วนะครับผมนะประมาณนี้นะครับ มาครับทุกคนครับอีกครึ่งชั่วโมงครับผม <laughs> ขนาดมันเกิดเยอะแล้วเนี่ยตัวสุดท้ายของเรานะอีกตัวหนึ่งนะครับผมตัวที่เก้าแล้วก็เลยมาตีอีกตัวให้ดูก่อน <laughs> เดี๋ยวจะหาว่าผมไม่ได้เดินตีโอ้ยังเหนื่อยเลยนะครับแต่เพื่อความรวดเร็วว่องไวและแสงไฟมันน้อยนะผมก็เลยขออนุญาตไม่อัดละกันนะเออมาดูรางวัลกันอย่างเดียวก็พอนะทุกคนเนาะบางคลิปก็อาจจะเป็นในรูปแบบนี้ยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับเออใครอยากดูคลิปยาวๆนะช่วงนี้ผมจะทำคลิปสั้นๆเยอะนะครับผมเอ่อ Tangle With Us เหรอ Tangle With Us ได้อยู่อ่ะโอเคพืชเราเอาฮิตทันออกมาเลยฮิตทันปักใบไปรัวๆนี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ยถ้าเร็วเร็วมากนะฮะโอเคน็อกนะฮะโอ้ร่างสองก็เลยสงสัยคนนี้จะใช้สามร่างโอเคไม่ใช่เดี๋ยวร่างสามมันเป็นพืชหินหรือพืชดินน่าจะต้องพืชดินเนาะรูปร่างเป็นแผ่นดินขนาดนั้นอ่ะไม่ตายอีก ไม่น่าเชื่ออันนี้พืชจะตีไม่เข้าใช่ไหมฮะไอ้ยแมลงไม่ใช่พืชนะแมลงโอเคสิบคนเรียบร้อยนะนี่นาเอเติลนะครับผมเรียบร้อยนะเมื่อกี้ผมได้โพสต์จะมามาแล้วนะครับผมเออเป็นตัวใหม่ของผมนะสำหรับ Shadow นะครับมารับรางวัลและเปลี่ยนท่าโพสกันเถอะทุกคน มาเลย นี่นะรางวัลสุดท้ายให้อะไรผม อันนี้ให้อะไร ปั๊บโอ้โห นกแร้งนี่ที่หายากมากๆเมื่อก่อนนะครับผมมันแจกน้องปลาตัวเดียวเองอ่ะไอ้น้องปลาหลายสีน้องปลา colorful นะฮะแจกตัวเดียวเองนะครับผมไม่ดีแต่ตัวนี้ยังไม่มีตัวดีเลยนะครับแล้วรางวัลสุดท้ายกันก็คือท่า pose และอีกพีสี่พันดัตอีก สี่พัน นะครับผมนี่นะฮะไปเปลี่ยนท่า pose แล้วจบคลิปกันนะฮะไม่ใช่เว้ย pose แล้วก็ท่าโยนกระบอลไงโคตรเท่บอกเลย <laughs> เฮ้ยแต่มันชุดชุดมันไม่ได้เลยอะชุดชุดไม่ได้เลยเปลี่ยนชุดแป๊บหนึ่งนี่มันชุดนี่มันจะเป็นอย่างนี้นี่เป็นไง เด็กเก๋าเด็กเก๋า <laughs> เด็กเก่าประจำโรงเรียน <laughs> อย่างเท่ข้างหลังเป็นมิวทูด้วยเป็นไง <laughs> เรียบร้อยนะครับผมสำหรับ quest เก้าสิบเก้าบาทนะครับเออนะครับใครอยากจะเล่นนะก็ไปซื้อกันได้นะคลิปนี้น่าจะยังโพสต์ทันเวลาอยู่นิดนึงเหลืออีกนิดนึงเออแต่ว่าผมเล่นวันเดียวจบทุกคนก็เล่นได้เนาะนะครับผมอ๋อมี more detail ในเว็บด้วยนะว่ามีตัวอะไรบ้างมั้งมันคงบอกมาหมดเลยนะครับผมโอเคผมสำหรับวันนี้ก็เท่านี้ก่อนแล้วกันนะขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังมาถึงตอนนี้นะและที่ขาดไม่ได้นะขอบคุณ supporter ทุกคนที่สนับสนุนน้องเราในการทำคลิปนะตอนนี้มี supporter ระดับนักผจญภัยตามชื่อที่ขึ้นนี่เลยขอบคุณเป็นกรณีพิเศษด้วยนะครับใครพอมีกำลังอยาก support ช่องเรานะกดปุ่มจอยหรือปุ่มสมัครด้านล่างนี้นะอยากมีชื่อขึ้นเท่ๆแบบเมื่อกี้นะกดระดับนักผจญภัยมาได้เลยนะใครยังไม่พร้อมรายเดือนไม่เป็นไรนะรายรอบเรามีกด thanks หรือขอบคุณใต้คลิปเช่นเดียวกันนะเลือกยอดเงินพร้อม donate นะตอน donate เขาคอมเมนต์เท่ๆได้ด้วยนะครับผมเลขช่องทางที่ทุกคน support ผมได้นะการเข้ามาดูคลิปบ่อยๆนะเข้ามาอย่าลืมกดไลค์ใจดีช่วยแชร์นะและที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์จากช่องของผมครับวันนี้ไปแล้วนะฝากผู้รอดชีวิตทุกคนนะสำหรับทุกคอนเทนต์ที่โพสต์ไปด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดี